สวัสดีครับผมยายสิน กินแซบครับดำเนินรายการโดยไอโจ ชาแนลครับเมื่อนี้มี FC จากสกอตแลนด์สวัสดีครับผมแล้วก็มีพี่ผู้ชายเพิ่นมานำ
สวัสดีค่ะ
อ่าไอพี่ปูครับที่เพิ่นอยู่สกอตแลนด์พากันเดินทางมาจาก กรุงเทพครับตอนนี้เดินทางจะไปสุรินทร์ครับแล้วก็มาแวะที่
จ้า
บุรีรัมย์ครับบ้านไอโจครับ
มาจากบุรีรัมย์ก่อนถึงสุรินทร์
ครับผมพอดีเป็นแฟนคลับของช่องยายสิน กินแซบแล้วก็โจ ชาแนลครับ
จ้า
รู้จักกัน
ไปนั่งคนเดียวช่วงนี้โจ้จะไปนั่ง
ในทางเพจของโจเองครับ ผ่านมาเห็นว่าไอ้โจทำคลิปค่อนข้างน่าสนใจน่ารักก็เลยแวะมาเยี่ยมมาเยือนครับก็ดีใจหลายครับ
จ้า ครอบครัวอุ่นน่ารักทุกคน
ครับผม ก็เลยพากันมาแวะมากินข้าวจักหน่อยครับก็เฮ็ดกับข้าวกับปลาสู้กันกินครับมีอิหยังแหน่เฮามาเบิ่งกันเด้อ นี่ครับกับข้าวมื้อนี้ก็จะมี ต้มขมครับมื้อนี้ครับไอ้ยุ้ยกับลุงนั่นเฮ็ดครับนี่แหละแล้วก็สิมีลาบครับเออมีก้อยครับ ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้ออันนี้ก้อยก้อยสุกครับของพี่ปูเพิ่นพี่ปูเพิ่นเพิ่นบ่กินดิบ อันนี้ก็สิเป็นก้อยดิบครับ แล้วก็ เป็นป่นครับป่นปลาทู่ใส่แมงดาครับ นี่จะเป็นปลาย่างปลาปิ้ง น้ำพริกแมงดาคือกันครับนี่น้ำพริกป่น แล้วก็ปิ้งปลานิ่นครับ อันนี้ก็เป็นขวดคือกัน ต้มกับข้าวมีประมาณนี้ครับก็ กินอยู่หากินอยู่กินอยากทำภาษา
มาเด้อมากินของให้ได้กินกินแซ่บเด้
อีสานบ้านๆครับ โอ้โห จ่องยายจีนนี่โอเคครับอีแม่ครับดูอีหลาไปนั่งผมไปนั่งข้างโต๊ะเด้อ
อ
ยกไปไปไป
มามาครับกินข้าวนำกันครับผม ทุกๆคนเด้อ ก็ยินดีหลายครับ
ขอบคุณค่ะ
มามามากินข้าวนี่ลาบงัวนี่
ลาบม่วง
เออ
เอาลูกไปนั่งลูก
หลายอย่างอยู่
เอาไป
อันนี้อันนี้ซุปเป็นบ่
จ้าซุกเลย
สุกครับสุก
จ้ะ
สุกแล้วครับ
ไว้แล้ว
กลัวแล้วครับ
โอแป้งนี่ค่ะ คู่สีเทาด้วย
ทำอีก
สอนแปลว่าลูก
มาไม่อีกลูกไปเอาทำอีกไป เอาไม่อีกอะไรกันนะลูก
จะทำ แต่ว่า
ไม่อีกเออไหม
ว่าจะทำ short วิดีโอแต่ว่าพอไม่มี memory ซึ่งจะให้ทำเต็มหมด ดูของ โกโก้เราใช้ได้ไหม
เออตอนนี้ยังไม่ได้มันมันติดติดดับ
เครื่องเราเป็นแล้วของที่ซื้อใหม่นะ
ยังไม่อีกเนี่ย
สวัสดีครับผมกินเจ้าเฮบายโจชาแนลครับมือนี้โจ มา กินข้าวโฮมผ้าครั้งแรกครับของช่องโจชาแนลคือบ่เคยเอาคลิปการกินข้าวโฮมผ้าหลายๆคนมา
เปลี่ยนเมนู มะลัง
นำเสนอจะมาในพอดีมี
ส้ม
FC จากสกอตแลนด์ครับพี่ปูครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน
ครับผมเป็นของมาเยี่ยมครับมา
นะคะ
มาทำธุระที่สุรินทร์พอดีผ่านบุรีรัมย์ครับนึกถึงในตัวเลยผมก็เลยว่าเออ
ไม่ยังไงบ่ไงกิน ต้องอายก็เข้าทุกคลิป
มาขอแวะ เยี่ยมเยียนคนจักหน่อย
จ้า
ครับก็เลยเลยมาเฮ็ดกับข้าวกับปลาซุปให้เพิ่นครับกับข้าวก็มี
แล้วก็ลง
หลายอย่างครับสิ่งนี้ต้มขมครับนี่ครับเอาอาจ ออกมาเหมือนจังหน่อยหรอกนี่กับปลานิ่นย่าง นี่กับน้ำพริกครับนี่กับก้อยขมครับก้อยขมนี่คือเป็นย่างไข่ปลาไม่ใช่ปลาอย่างบุกไข่ปลาอย่างบุก
นี่เลย
ลูกหมู
ใหญ่ครับเนาะ
ไข่ปลานิ่ม
แม่นบอกครับอ๋อนี่กับปลาดุกย่างครับนี่กับน้ำพริกแมงดาครับนี่กับป่นแมงดา ผักได้หลายครับตามสเต็ปของโจชาแนลเลยนะโดนเต็มๆครับตั้ง
เหี่ยวปีเหี่ยวปี
โลโก้บน ติดช่องโจชาแนลนี่ไปไกลนะ
น่ะ
ไปไกลอ่าฮะ
โอเคครับอันนี้ก็มีพี่เคยครับแล้วก็พี่ชายคนมากครับพี่ปูครับโอเคครับอันนี้พี่ปูครับ
สวัสดีครับ
พี่ยุ้ยครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
น้องส้มนี่อันนี้มูไก่ครับมูไอโจครับนี่ครับเป็น
จ้าสวัสดีจ้า
ยายสินครับฟองของยายสินกินแซ่บครับ
เนาะกินเลย
จะฝากติดตามน้องนะครับยายสินกินแซบครับ โอเคครับมาเข้ามากินข้าวกินปลากันเนาะ เอาเลยครับจัดการเลยผมบดว่าถ่ายได้ผมอยู่แล้ว
เอา
เอาไป
ตักเอาจัง
โอเคครับผมกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าคนกัน ครับบรรยากาศแบบนั่งกินกันธรรมดาครับ
ธรรมดาเนาะ
ครับ
คนบ้านเนาะ
เป็นบ้าง
เพราะว่า
เข้าใจเลยพี่อ่ะเออ
ต้ม ไป
เอาออกเลยคนเนี่ย
กินเขามีความสุขครับคนมาหลายคน
มันไม่ยอมทำวีดีโอ
แต่ว่าเมมเต็มครับ
มันเป็น
เมมเต็ม
สวยเลย อันนี้เอสโอที่
ลองเก็บดูครับ ตอนนี้ครับตอนนี้
ไม่
เป็นหัวปลาที่ดูครับเอาไปที่ดูแซ่บจัด
อันนี้เราเพชรคุรุกราฟได้เนาะ
คำโอโอ แซ่บบ่แม่
แซ่บอยู่
น้องสมแซ่บบ่
แซ่บจ้า
แซ่บจ้า นี่น้องสมแต่งตัวงามงาม
น้ำมันร้อนเหมือน
แต่คุณไปคุยบ้าข้างไหนมั้ง บอกว่า เนี่ย เป็นยังไง
นี่ค่ะ
เนี่ย
คำใหญ่
ทำยังไงจะแซ่บนะ
นี่ไม่ไหว
คนนี้ไง
คนคนแบบผู้ อ๋อครับ
ถ้าต้องลองไม่รู้ว่ามันทำได้หรือไม่
ต้องลองดู
ต้องลอง
ได้จ้ะ
เหรอ
อ๋อโอ้โหเลย
Hi, good afternoon, everyone.
นี่เลย
And I'm here with my friend Joe.
โอ้ครับไอ้ตูครับไอ้ตูเส้นหน่อยครับกำลังสิเอาเอาเอาข้าวเขาใส่ปาก
Joe Channel. I'm visiting Joe. I know, I know Joe from Joe channel. So we keep contacting from his YouTube, and I thought, oh, I gotta go to Sweden, and was on my way. And I was sitting to visit him for an hour, a couple hours. He was very kind and nice for, for our lunch. So we were very, very, very happy and very grateful.
แล้วคนนี้ เออนะ
So
เออแล้วคน นี้ต้องอายแล้ว
we got here,
ใช่
เขามา
we got a salad, have a fish, a
เฮ้ยสมัครที่นั่นแหละ
beef. It's like a, uh, stew,
เพื่อนว่า
สตูต้มขม
stew, stew, and with salad, grilled fish, and fermented grilled sausages, and uh, they have they have the same over there.
แบบนี้
And we have uh, fish and chili, uh, chili paste with
แมงดา
mega
น้ำพริกแมงดา
uh, water bug. Might not might not be what cup of tea, but this is the chili paste, the cut chili to water bug and seasoning it uh,
แห ม
fish sauce and stuff.
โอ้ยกูนี่เนาะ
อืม
Uh, sticky rice. Yeah. So we got to eat now. So speak to you later.
โอ้ย
Hope everyone had a good time and had a good day. Thank you very much. Thank you for watching. Bye.
เปเปอร์เลยภาษาอังกฤษมันกลับบ้านครับกินของแซ่บๆห้องผ้าครับ พูดกินนักกินไงเนาะ
แม่นเหรอ
Yeah.
ไม่หน่วยจู
รับไปที่นี่ไม่อยากเลย
ปลาเป็นสดมากเลยดึงหนังออกเลยเนี่ยหลุดเลย
Mm-hmm.
สุดยอดเลยปลาสดมากครับ
เอาของไม่แบบ ยังสองคนเหมือนกัน
อีกน้ำจิ้มมันขึ้นครับ
เสียงกันงงงิง กินอ่ะ
ได้ น่าจะ น้ำปลาสดๆครับสุดยอดดี
Wait down.
ไปกรุงเทพจ้างไปบ่ได้ย้อนเมียบ่สมบูรณ์
หวานถ้วยหวานถ้วย
เอาอีกแล้วแม่
เมียสมบูรณ์หรอบ้านข่อยบ่มาบ้านเสียแล้ว
อยู่ใส่ด้วยต้องเผ็ดด้วย
เออหากินในกรุงเทพสบายยัง
นี่ยังรู้เดี๋ยวไง
หึ
แล้วยังไม่กิน
ขายของ
ขายกาแฟเหรอ
อืม
ขายตัวเลย
เดี๋ยวของฟรีแล้วหมดอ่ะ หากินง่ายอย่าง รถมันขายหลายอยู่แต่มันหนู ลูกค้าไปลูกค้ามันเนาะ เรื่องเดียวมันเป็นอย่างนั้นเองแต่เขา
ไฟไปไฟมันนะมั้ง
บ่แต่ซอยเดียวกันน่ะแต่อย่างลูกค้าไปลูกค้ามัน
นั่นแหละ
แต่เขาแดนผิดเวลาที่เขาถูกด่านั่นเอง แลนผิดเวลาถูกด่าเลยนั่นเอง
นี่แหละ ต้องเขาต้องเขาตรงเวลา
ครับต้องเข้าตรงเวลา เฮ้ยเขาหมู่บ้าน
ผ่านตัวเลยดิ
เขาเฮ้ยเขาหมู่บ้านเลยสามโมงเช้าต้องสามโมงเช้า
มีถึงบ่ ถึงลาบงัวบ่
เขาเขามีบัตร
ถึงลาบงัวบ่
ไกด์บอกเขามีเขามีการเช็คบอก
ก็ มีครับมี
มีบัตรผ่านบอก
ก็บ่มีครับคือว่าเขาต้องเข้าไปเคลียร์กับคณะกรรมการหมู่บ้านครับ
โอ้ยอิ่มแล้ว
อ๋อ
เอา
เดี๋ยวก็เช็คแบบนี้
แล้ว
รายวันครับรายวัน
รายวัน
เอิ้นไฟแบบเนี่ยสิ่งที่ยังไงเด้อ
รายวันวันละสิบบาทห้าบาท
แม่เอาน้ำขวดมาให้ตัวนะ
แม่อีหรอบอกบอกแฟนคลับเนี่ย
โอ้ นะก็ดีเนาะ
ยายสินอิ่มมาเลยจ้าเด้
ตอนนี้ยังทำตอนนี้ยังทำอยู่
อ
ยังครับไม่ได้ทำครับตอนนี้
ไอ้สิ่งที่เราเด้อ
เพื่อว่าเนี่ยผมไม่สบายผมต้องกักตัว
ยายสินอิ่มแล
โอ้กล่อง
มาอยู่บ้าน
้ว
สุดยอด
อ๋ออือ
ได้ละแก
น้องหลูกจัง
เฮ้ยเขาจนเต็มจานจนหมดเนาะ
ปลานิลเลี้ยงว่าปลานิลบ่อหรือว่า
เป็นเรื่องครับ
อืมกินคือกินเหมือนกัน
แต่เนื้อเขาสดดีนะเนื้อสด
อืม ยังยังไม่กินเลยเนาะ มีน้ำกินเนาะ
กินตอนนี้ครับ
อืม
การอยู่กับก้อยครับ
อืม ฝนตกคงจะเย็นหน่อยเนาะ
ตกแรกนะครับตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวก็ตก
ตกเดี๋ยวตกอืม
ครับแรงอีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ตกแล้ว
ขึ้นมาต้องไปยืนตากฝนมันเย็น <laughs> เปียก
น่าจะดีนะ
อืมเขา อืมแล้วก็หลายมัน
ปีสำคัญกับบอกดีกันคือคนอีสานกับบอกดี คือคนภาคกลางที่โอ้บอกว่าเป็นข่าวแท็กซี่
อืม ติดตามคนใดนะ
ฮะ
จะสมัครแท็กซี่เป็นคนอีสานไหม ในในเอออือฮึ
นี่แต่คนอีสานหลาย
ทุกคนเขาถึงแท็กซี่สมัครบอกเขาเขาถามเลยเลย เป็นคนอีสานที่เขาบอกเลย
อีสาน
เราที่ได้ใส่ดีเนาะ
อือฮึ
คำบอกคำจาง เป็นอย่างดีกว่า
เป็นกันเอง เจอคนภาคกลางเขาขึ้นมาโอ้ย คุณจะไปลงไหนวะเขาบอกว่าไปลงหันลงนี่ อยู่เขตไหนเนาะว่าหันละ
มักมัก เขาบ่ฮู้ผู้โดยสารแท็กซี่ในในในกรุงเทพก็ฮู้หมดเลยเนาะเขาก็สิอยู่ด้น
เขาบอกว่าไปลงหันลงนี่คือเขตไหนวะเขาก็บอกเขตนั้นเขตนี้อยู่แถวไหนไม่เคยได้ยินเลยว่ะเอ้า
อืม
อ่าฮะ
มันมันหมุนมาขับแท็กซี่ได้ยังไง
เสียดายขาย
แต่เขาไปผู้โดยสารแหละเขาบอกเราว่าเขาไปลงหมดหันลงนี่ไปเขตนั่นเขตนี่
อ่าฮะ
ขับแท็กซี่อะไรเนี่ยว่าอยู่เขตไหนไม่เคยได้ยินเลยแต่แบบเอา
ปฏิกรรมทางจะไอ้คนนั่งแบบ ปวดหัวอยู่ผมในเกณฑ์ผมก็เลยอยู่เจอประจำ
เอา เขาก็ปวดหัวแล้วเนาะแต่จักสิว่าจังไงก็ถามเขาแล้วเขาบอกแล้ว
ที่ว่าบอกข่าวตอนมาแล้วครับ แท็กซี่ถามทางประชาชนปวดหัวหลาย
ปวดหัว ผู้โดยสารมีคำที่ว่าหรอ
ถามทางผู้โดยสาร
โอ้ คนขับไม่ คนขับไม่เลย
เข้าไปจากกลางจังหวัดไปถามทางเขาในกรุงเทพก็จบเลยครับ มาได้ไงมาไม่รู้จักทางอีกถามว่าเขาอีก
ความความของเขาใช่หรอ
สุดยอดผมผมผมลำลำเนี่ย
เอ้า
ลังลังดี
อันไหนก็ของน้องส้มหมด
ลำลำ
บ่ผมบ่
เลยว่ะ
ครับ
ให้อันไหน
ตายแล้วใครคนอื่นจะได้กินได้ไงเนี่ย
ผม ผมครับ
อืม
ข้าวหลามน้องส้มหมดเลย
ฝรั่งน้องมนต์
อืม ข้าวหลามน้องส้มตายประทับตาไปเบิร์นแล้วพูดอะไรก็จะได้กิน
พี่ไปได้กินดอกมันกินผู้เดียว
หลากินบ่เบิด
พอที่มือได้ไหม
ครับ
แกเอาเลย
เอาเลยตาม
ครับ
แกเอา
สบายแล้วครับ
มือ
เอาสบายเลย
ตัวเมื่อสุดยอดแล้วอาหารอีสานเรา
อ่าฮะ
นี่เศร้าเลยนะ
ยังก็ใจมือ
พิเศษ
อีสานเนี่ยว่าได้ว่าเลยมือลุยกันเลย
กดตามงานเลย
โตโตเทส จืดจืดไปอืม
จืดมาก ต้องกินน้ำพริกก่อนถูกไหม
นี่ที่นี่
โนถ้าไม่ใส่เกลือไม่อะไรก็ปิ้งเลยเหรอ
ไข่มันเนี่ย
อืม
ไม่ปิ้งครับต้มแล้วมันปิ้งปิ้ง
เหรอ
ต้องต้มก่อน
ต้องต้มก่อนไม่งั้นเหม็นคาว
มันจะเป็นมันจะเละไง
อ๋อ
เอาไปทำ
อ๋อ งั้น
เอา ไอ้ไหนมันคือข่อยไว้เหรอ
กินแล้ว
กินแล้ว
บ้า
บอกตั้งแต่ว่ากินแล้วอะไรให้คนขาดแล้ว
เดี๋ยวจะความ เขาหน้ามันจะกินก่อน
นั่นไหนนั่นวะ
กินเด้อเจ้ากินกันเด้อ
อันไหน
ทานกินกันได้
ใช่เลยวะ
โอ้
โอ้ย
มีใช่ไหมอยู่ตรงไหนนะ
ที่อยู่มันไม่อยู่ว่าลูกที่อยู่อยู่คนน่ะ
นี่แหนมนะ
จ้าแนว
ครับแหนมครับแหนม
ออกเปรี้ยว
ไม่ได้กินเลย
ฮะ
ไหวที่นี่เลย
บ่ แต่คนน่ะเปื้อนมาโหลดสองสาม
บ่กินเนื้อเลยทาง
ไม่กินเรื่อง
คน
เดี๋ยวสองคนนี่แหละ
อืม
กินเนื้อ
เนาะ
แต่เขาว่าบ่กินเนื้อตัว
มือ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 เอาเลยมือเอาเลย
ผม กินเนี่ย
อืออยู่แนวคืออะไร
กินเนื้อกันสิแต่แต่บ่มีกินแม่นบ่
เอ อยากแต่ว่าไม่กิน
อืม
ไปทำงาน
ไปหาคนเนี่ย
แต่ มีนักกินหลายไทยยังดี
เดี๋ยวกุ้งผมจำ
งานมันได้
แล้วเขามาเขาบอกเขตตรวจตรวจเขตตรวจอะไรตรวจตามตรวจอะไรน่ะ อันนี้มันติดกับเขตนี้มันติดกับอะไร
ขนมจีนในโจ
เฮ้ย
ขนมจีน
เขตนี้ไม่กี่ชายแดนนะ
เนอะเคยเข้ามาเห็นบอกตามตรวจอะไรไม่รู้เห็นก็เห็น
อ๋อ
แล้วตรวจอาวุธบ่
ก็ตรวจแล้วคุณเจ็บ
ว่า
จะไม่แม่นจ้ะ
มันวัดไหม
ไม่ได้ละ
มันวัดไหม
ฮะ
มันเจ็ดก็วัดไหม
บ้านได้บ้านบ้านบ้านหน่อยมาเนาะ
เนาะ
ไม่
วัด
เขาตรวจขึ้นเขา
วัด
ของเนี่ยไปทาน
อ๋อก็ตรวจคุณเขา
อ๋อ
จ้ะ
ว่าเป็นเขาอ่ะ
อ๋อ
โอ้ด้านบ้านเฮาน่ะนะ
จ้ะ
ตรวจขึ้นเขา
โอ้
โอ้เขาไม่เก็บเห็ดหรอกครับ
ตอนใน นายเฮ็ดออกอ่ะ
อืมเก็บได้อยู่แต่ว่า
นายเฮ็ดออกเขาตรวจคนแบบว่า
บอก
ก่อนกินนี่ว่าตรวจตรวจแล้วตอนลง
บอกเขาจับบ่เก็บ
แน่
แบบเขา
เห็ดเขาจับบ่
บอกเขาไว้เอาของปลาลงมานะ
โอ
บ่
้
ก็ตัวหาของปลา
โอ้นั่นบ่
แบบ เป็นผักหวานดอกเจียวสิแต่ว่าผักหวานนี่เก็บเอาแต่ยอดมากินได้อยู่ ดอกเจียวสิเก็บเอาแต่ดอกมากินได้อยู่เขาห้ามอะไรขุดเอาไปปลูกบ้านนี่นะ
เข้าไปเอาต้นมันเอาต้นมัน
โอ้
ดอกเกี้ยวเขาว่าไหนเอาพุทเอาไปปลูก
เขา เขาอนุรักษ์ของป่าไว้อย่างที่แหม่
ยังไม่หวานยังหวาน
อือหือ
มานี่ยังหวาน
เห็นในข่าวเขาบอกว่า
นี่แม่กินอันนี้แล้วก็ส่ง
ตายายไปเก็บเห็ดโดนจับเนาะ
เมื่อยังมา
แม่นแม่นอยู่
วันนี้
ทางหลังบ้านเขาก็เฮ็ดจังซั่นแต่ว่าบ้านหมู่บ้านบ่เฮ็ด
ไม่พูดจับเลย
ที่เป็นเหตุบาปตายายเนาะคุณ หาอยู่หากินมาแต่ไหนแต่ไร
โอ้ ของเทิงเขาเนาะบ่ได้ไปปลูกไว้เนาะ
อือหือ
สุดยอดครับครับ มาสิเข้าที่ก็แล้ว แซ่บหลายแล้ว ดูโต
ช่วงนี้เฮ็ดออกไปใส่ละเอียดได้นั่นคือ
อือหือ
จ้ะอ่ะยิ่งคนเรา
เห็ดกอแน่เห็ดหวกแน่เป็นซั่น
เนาะ เขาเนี่ยมากินพวกมันเนาะไม่ใช่จอย
เอาอยู่บ่สั่น
ยำเย็นนี่บ่ว่าไปเก็บเลย
กินแต่น้ำ
มันต้อน
คนหลายบอกนะลุง
ไปยำคืนดีกว่า
อือหือ
เอาไปเป็นกองยำคืนช่องเย็น
แมนดูที่ว่าเห็นเห็นในยูทูบน่ะ เห็ดไข่ เดี๋ยวเขาไปเก็บมันขึ้นดอกมันถึงงามตัวเดียว เอาไว้ทั้งสองสิบานออกมันสิ
น้ำเห็นครับน้ำเห็น
อืม
ลองฟังซุปจะมองเห็นไง
อืมก็สอนแสงดิ
ครับ
อ๋อ นั่นนั่น
ผมไป ผมไปซ่อมไปยังพื้น
อืม ข่อยยังข่อยยังคิดว่าเอ๊ะเขาไปคือหยังอยู่ที่สิจะหาลูกก็เก็บเห็ด เนาะนอนวน
เอาเฮ็ดไว้ใส่ตู้ไว้มันมีอยู่คือบ่ได้แกะ
เป็นรอบพอเยอะแล้วมัน
มีอยู่
มันไม่ได้แกงมันกินหรอกลืม
บ่อยู่ในตู้นี่ก็มี
ครับผมสำหรับช่องโจชาแนลครับ
มันไม่ได้แกงมันกินกันหรอก
นำเสนอประมาณนี้นะครับครับต้องกินข้าวแซ่บๆนัวๆครับเวลา
มันกินพอ
คือบ่พอ
มันยาวไปเนาะครับฝากไว้สักนิดครับ
พ่อเนาะ
ครับ เอฟ ซี ทุกๆคนครับนี่ครับเพื่อนที่น่ารักครับน้องทรงสวัสดีค่ะพี่ปูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมขอบคุณมากไหมครับ
อิ่มแล้วจ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก
อ้ายโจ ชาแนลครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
Thank you everybody.
<laughs>
โอเคข
Have a good day.
อบคุณครับสวัสดีครับ
เฮ็ดออกมาไหม พาไปหาที่
อย่างเงี้ย
เพิ่นไม่จำทางมาได้
โอ้ย
นั่นเพิ่นว่าไกลอยู่
เฮ้ยมาเลยนี่จากกรุงเทพมาหาทางล้อมนี่ถูกจักสบายครับไปหยัง
จำว่าได้ดอก ถ้ามาบ้านเฮานั่น มันยังว่ามันไกลเลย
มาหาแค่ทางล้อมโทรมาตัวไป
บ่รู้จักทางมันไกล
ข้าวหลามกินมัน กินข้าวหลามมันข้าวหลามน้องส้มบ่
เออ
อ่ะข้าวหลามน้องส้ม
บวกมันเป็นแถวจะว่าผู้ใดเนี่ย
อันนี้ข้าวหลามน้องส้มไหมครับเนี่ยน้องส้มไหม
โอ้ยังโห
ตี
ไม้ไปทุกอันเลย
ตีโลโก้ไปแล้ว
เดี๋ยวเราคงไปเลย
ขนาดโบราณไม่มีซื้อนะ
น้ำส้มดีแล้วเออดูดนั่นน่ะ
จากกรุงเทพมาหาทางล้อมมันก็หลงหรอก
ก็หลุม
อืมส้มแท้
ว่า บ่ไหวก็น้องสมเนาะสมเกิน
ๆอืมส้มเกินปะ บ่แซ่บส้มบ่แซ่บ
ข้าวหลามข้างไหนเนี่ยครับ
ไปซื้อในถนน
นี่
ไอเขียนแล้วบุรีรัมย์นี่บ่
ไม่ใช่ตะวันเกียรตินั่น
อืม
อ๋อ
ของนางร่องนะที่เขาบวกเต็มเลย
อ๋อ
อืม
ด้วยตะวันเกียรตินั่น
อืม
ข้าวหลามเขากำครับข้าวหลามเขากำ
คือดีก็เห็นเลย
เอา ช่วงนี้ดู
มันชอบเกิดเนี่ยมันจะเกิดอย่างนี้ได้
ไม่ไหวแล้วอิ่ม ขาแล้ว
บ้านเกิดผมยังมาส่งเกิดเกิดมาเกิด
ถึงกับดีดี ดีหลายดี
เอาแต่คือบ่กินมือ
พอกับแม่ว่ามันก็คือเก็บมาเก็บเห็นมาส่งแล้วนั่นนะ
โอ้ กินข้าวเกินอยู่
ครับผมขอบคุณมากๆครับสำหรับช่องยายสินกินแซบครับกับ
อืม
พี่ปูครับ เอฟ ซีจาก
ย่าสวัสดีค่ะ
สกอตแลนด์ครับผม
Thank you for watching.
ครับผมขอบคุณมากมายครับอันนี้ก็
เจ้าก็คือต้องจับไปแค่นี้
กำลังคุยสัพเพเฮระกันอยู่ครับเอาโน่หัวมวลกันขึ้นจังหวะนั่นแหละภาษาคนกรุงเทพน้ำกัน โอเคครับกับน้องสมครับ สวัสดีค่ะขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเห็นที่เขาสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ค่ะบ๊ายบาย
โอเคครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ